ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอพุทไธสง ตั้งอยู่เลขที่ 224/2 หมู่ที่ 1 ตำบลพุทไธสง อำเภอพุทไธสง จังหวัดบุรีรัมย์ มีนักศึกษาทั้งสิ้น 757 คน แบ่งเป็นระดับประถมศึกษา 19 คน มัธยมศึกษาตอนต้น 296 คน และมัธยมศึกษาตอนปลาย 442 คน ภายใต้การบริหารงานของนางมัณฑการ เสมียนรัมย์ โดยมีวิสัยทัศน์คือ มุ่งจัดการศึกษาเพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิตอย่างมีคุณภาพ ส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม พัฒนาการเรียนรู้ด้านเทคโนโลยี ส่งเสริมอาชีพตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยภาคีเครือข่ายมีส่วนร่วม ในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมา ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอพุทไธสง ได้รับรางวัลจากหน่วยงานต้นสังกัด และภาคีเครือข่ายต่างๆ อาทิเช่น การประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ของนักศึกษาขั้นพื้นฐาน การประกวดกศน.ต้นแบบ 5D พรีเมียม ได้รับรางวัลรองชนะเลิศระดับจังหวัด สถานศึกษาแบบอย่างการสร้างเรื่องราวอัตลักษณ์ชุมชนระดับภาค รางวัลนวัตกรรมส่งเสริมการอ่านดีเด่น
เรียนอาจารย์ประจำวิชาที่เคารพ ดิฉันนางสาวบุปผาเงินประโคน นักศึกษาปริญญาโท สาขาวิชาการบริหารการศึกษา รุ่นที่ 27 วันนี้จะมาสัมภาษณ์ท่านผู้บริหารสถานศึกษา ศูนย์การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอพุทไธสง ถึงแนวปฏิบัติที่ดีในการบริหารงานประกันคุณภาพของสถานศึกษา เราไปสัมภาษณ์ท่านกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะผอ.คะ
ค่ะ
ขออนุญาตสัมภาษณ์ผอ.นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของแนวทางปฏิบัติในการดำเนินงานประกันคุณภาพภายในสถานศึกษานะคะ ว่าท่านผอ.มีแนวปฏิบัติอย่างไรนะคะ ที่ทำให้การดำเนินงานภายใน การดำเนินงานการประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษาประสบความสำเร็จนะคะ
ค่ะกศน.อำเภอพุทไธสงเรานะคะ ถือว่าเป็นกศน.ขนาดกลางนะคะ ก็จะมีคุณครู 19 ท่านนะคะ ภาคเรียนนี้ก็มีนักศึกษาอยู่ 797 คนนะคะ แล้วก็มีห้องเรียนปวชนะคะ 1 ห้องก็คือ 40 คนนะคะ มันเป็นเรื่องสำหรับสถานศึกษาที่จะต้องมีการประเมินตนเองนะคะ หรือเรียกย่อๆว่า SAR นะคะ ก็คือการประมวลการทำงานของสถานศึกษาของเรา เพื่อให้ภายนอกตรวจสอบสถานศึกษาเราว่าการจัดการศึกษาของกศน.อำเภอพุทธไธสง มีผลเป็นยังไงนะคะ เกณฑ์มันก็ไม่ยากอะค่ะ ตอนนี้สำนักงานกศน.ของเราก็ปรับปรุง เกณฑ์ใหม่นะคะ ก็จะเหลือแค่3ตัวบ่งชี้ ด้านที่1ก็จะเป็นด้านการศึกษาขั้นพื้นฐานนะคะ ซึ่งเราก็สอนนักเรียนแล้วเราก็ต้องมีการวัดผลอยู่แล้วนะคะ แต่ตัวบ่งชี้นี้ก็จะเป็นปัญหา ทุกกศน.ไม่ว่าจะเป็นกศน.พุทธไธสงหรืออำเภออื่นนะคะ เพราะว่าผลสัมฤทธิ์การเข้าสอบค่อนข้างที่จะต่ำ ตอนนี้ทุกสถานศึกษาก็จะพยายามพัฒนาตนเองนะคะ ส่วนสถานศึกษาที่ได้ผลคะแนนสูงเขาก็จะมีช่วง สรุปผลในทุกภาคเรียนนะคะ ก็จะมีการเชิญผอ.นะคะไปประชุมนะคะ แล้วก็จะให้ใบประกาศการันตีนะคะ ซึ่งผอ.ก็อยากเห็นกศน.อำเภอเราทำได้ 80% นะคะ ก็จะอยากรับใบประกาศเหมือนอำเภออื่นๆนะคะ ก็ฝากบุคลากรของเรานะคะ ให้ความสนใจนะคะ แล้วก็ปลูกจิตสำนึกให้กับนักเรียนเรานะคะ ส่วนด้านที่2นะคะ ก็จะเป็นด้าน การศึกษาต่อเนื่องนะคะ ซึ่งตัวบ่งชี้เนี้ย เกือบทุกสถานศึกษาแหละก็จะฉุดจากมาตรฐานด้านที่1ขึ้นมา เพราะว่านักศึกษาที่มาเรียนไม่ใช่นักศึกษานะคะ ก็เป็นกลุ่มประชากร กลุ่มประชาชนนะคะ ก็ผู้สนใจเราก็ได้ไปออกแบบสำรวจว่าคุณอยากเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไร แล้วก็จะมาจัดอาชีพให้นะคะ ซึ่งสนุกเพราะว่า บางทีก็สนใจเรื่องอาหาร เรื่องที่อินเทรนด์การทำเจลล้างมือ การทำแมสปิดปากช่วงโคโรนาโควิดนี่นะคะ ก็เป็นที่น่าสนใจนะคะ ก็จะทำให้เป้าผลสัมฤทธิ์อันนี้100% นะคะ ก็จะฉุดมาตรฐานอื่น ส่วนด้านที่3ก็จะเป็นด้านการศึกษาตามอัธยาศัยนะคะ ซึ่งเราก็มีห้องสมุดอยู่กลาง ใจเมืองเนาะ ก็คือผู้คนก็สามารถมาค้นคว้าได้ ซึ่งเราก็มีอินเทอร์เน็ต Wi-Fi แรงสูงนะคะ ซึ่งบรรณารักษ์เราก็มีความขยันนะคะ ผลิตสื่อออกมาอย่างนี้นะคะ แล้วก็ คุณครูเราก็เข้มแข็งที่จะมีการเรียนหนังสือที่บ้านหนังสือชุมชนนะคะ มาตรฐานนี้ก็ไม่น่าเป็นห่วงนะคะ ผลรวมๆแล้ว ก็คาดว่า จะทำให้การประเมินตนเองของสถานศึกษาของเรานะคะ ผ่านเกณฑ์ ซึ่งก่อนที่จะเริ่มการทำงานเลย การทำงานของเราก็จะเป็นระบบขั้นตอนอยู่แล้ว ตามเกณฑ์ PDCA เนาะ P คืออะไรคะ
Plan ค่ะการวางแผน
ดูล่ะคะ
ทำค่ะการปฏิบัติ
C
เช็คค่ะการตรวจสอบค่ะ
ค่ะ การตรวจสอบตัวนี้ตรวจสอบได้จากอะไรบ้างคะ
ก็
อาจจะมีแบบสอบถามใช่ไหมคะ แล้วก็ดูจากแบบฝึกหัดผลงานหรือตามมาตรฐานที่เราจะวัดนะคะ เช็คก็คือเมื่อเราดูความเรียบร้อยแล้วเราก็นำมาปรับปรุง อาจจะปรับปรุงโดยการ จัดกิจกรรมโครงการต่างๆขึ้นมาอย่างนี้นะคะ แต่ท้ายที่สุด สิ่งสำคัญที่สุดของการจัดการศึกษาก็คือ stakeholder ก็คือผู้มีส่วนได้ส่วนเสียที่เราจะต้องคำนึงถึงก็คือผู้เรียนของเรานั่นเองนะคะ บางทีผู้เรียนของเราก็อย่างน้อยก็อายุ 15 ขึ้นพ่อแม่เขาก็อาจจะว่า สถานศึกษานี้กศนนี้จัดการศึกษาดีไหม ทำไม ผู้ปกครองต้องเอานักเรียนไปเรียนในโรงเรียนเอกชนอย่างนี้นะคะ มันก็คือจะเป็นมาตรฐานตัวบ่งชี้ของการจัดการศึกษานะคะ ของกศน ของเราก็เปิดรับหมดนะคะ นักศึกษากศนเก่งๆก็มีที่ออกข่าวก็ได้เป็นแพทย์เป็นอะไรอย่างนี้นะคะ เราก็ต้องพัฒนาคุณภาพนักศึกษาเราให้โดดเด่นนะคะ
ค่ะ วันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณท่านผอ.วรรณการแสวงลำมากนะคะ ที่ให้ความอนุเคราะห์ในการให้สัมภาษณ์ในวันนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นผู้บริหารที่มีแนวปฏิบัติในการดำเนินงานก็คือนำวงจรคุณภาพ PDCA นะคะ มาใช้ในการดำเนินงานการประกันคุณภาพภายในนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณผอ.มากค่ะ